สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nitta @USA นะคะ วันนี้ปนิดกำลังจะออกเดินทางไปที่ วัดไทยก็ขับรถประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะ ทางกงสุลไทยที่ DC เขามาบริการให้พี่น้องประชาชนไทยที่อยู่ฟลอริดานะคะ ได้มาต่ออายุพาสปอร์ตบัตรประชาชนพาสปอร์ตไทยของป้านิดจะหมดอายุอีก 2-3 เดือนข้างหน้า โชคดีมากๆ คือเขามาบริการที่นี่ให้นะคะ ช่วงที่ป้านิดเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงโควิดด้วยป้านิดก็ไม่อยากเดินทางไกลนะคะ ตามป้านิดไปด้วยกันนะคะ
ทางสถานทูตไทยในอเมริกานะคะ จะแบ่งโซนในการรับผิดชอบนะคะ การเปิดให้บริการแก่ประชาชนออกเป็น 4 โซนค่ะ ก็มี 1 โซนเอกอัครราชทูตณวอชิงตันดีซีนะคะ กงสุลใหญ่ณนครชิคาโกค่ะ กงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กค่ะ กงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิสค่ะ เราสามารถเลือกใช้บริการได้ตามถิ่นพำนักของเราในโซนนั้นๆค่ะ เอกสารที่ต้องใช้สำหรับการขอทำหนังสือเดินทาง กรณีที่หนังสือเดินทางยังไม่หมดอายุหรือหมดอายุแล้วนะคะ ก็จะมี 1. คำร้องหนังสือเดินทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-passport application form ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ค่ะ 2. บัตรประชาชนไทยที่มีอายุพร้อมสำเนา 1 ชุด 3. หนังสือเดินทางฉบับปัจจุบัน พร้อมสำเนาหนังสือเดินทาง หน้าที่มีรูปถ่ายหน้าแรก 1 ชุดค่ะ และ 4. สำเนาทะเบียนบ้านที่ระบุชื่อนามสกุล หมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก กรณีหากเคยมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ค่ะ ในกรณีหนังสือเดินทางสูญหายหรือถูกโจรกรรม เราสามารถยื่นคำร้องขอหนังสือเดินทางใหม่ได้ และเอกสารที่ต้องใช้มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. คำร้องขอหนังสือเดินทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-passport application form เราสามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ค่ะ 2. คำให้การหนังสือเดินทางหาย หรือ Passport Lost Form เราสามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์เช่นกันค่ะ 3. ใบแจ้งความจากตำรวจท้องถิ่นในสหรัฐ หรือ Police Report กรณีหนังสือเดินทางที่หายและยังมีอายุค่ะ 4. บัตรประจำตัวประชาชนไทยที่มีอายุพร้อมสำเนา1ชุดค่ะ 5. สำเนาหนังสือเดินทางที่มีรูปถ่ายหน้าแรก1ชุดค่ะ 6. หลักฐานยืนยันสถานที่เกิด เช่นสูติบัตรไทย กรณีที่ไม่มีสำเนาหน้าหนังสือเดินทางค่ะ และ 7. สำเนาทะเบียนบ้านที่ระบุชื่อนามสกุล และหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ถ้ามีนะคะ ส่วนประเภทหนังสือเดินทางและค่าธรรมเนียมนะคะสำหรับผู้ที่อายุ 20 ปีขึ้นไปนะคะ สามารถยื่นคำขอมีหนังสือเดินทางทั่วไปได้ 2 แบบค่ะ หนังสือเดินทางบุคคลทั่วไปอายุ 5 ปี ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 37 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ และหนังสือเดินทางบุคคลทั่วไปอายุ 10 ปี ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 55 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ และทั้งสองแบบนะคะ สามารถชำระด้วย Money Order หรือ Cashier Check ค่ะ สั่งจ่ายในนาม Royal Thai Embassy และจะไม่รับเงินสดหรือแม้แต่เช็คส่วนตัวหรือบัตรเครดิตค่ะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดยังไม่รวมค่าไปรษณีย์ค่ะ สำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 20 ปี หรือผู้ที่ขอมีหนังสือเดินทางเป็นครั้งแรกนะคะ สามารถยื่นคำขอมีหนังสือเดินทางบุคคลทั่วไปได้ 5 ปีเท่านั้นค่ะ ส่วนค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 37 ดอลลาร์สหรัฐเช่นกันค่ะ ในการรับเล่มหนังสือเดินทางนะคะ สืบเนื่องมาจากสถานการณ์โควิดระบาดนะคะ เราสามารถรับหนังสือเดินทางนะคะ โดยทางไปรษณีย์หรือที่กรมการกงสุลกรุงเทพมหานครประเทศไทยเท่านั้นค่ะ หากท่านใดนะคะประสงค์ให้สถานทูตนะคะจัดส่งเล่มหนังสือเดินทาง กลับไปให้ทางไปรษณีย์เราสามารถนำเงินสด 27 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ไปชำระต่อเจ้าหน้าที่ในวันที่เรานัดหมายทำหนังสือเดินทางค่ะ แล้วทางสถานทูตนะคะ จะจัดส่งเฉพาะ Priority Mail Express Flat Rate Envelope หรือจดหมายอัตราค่าบริการไปรษณีย์ด่วนพิเศษเท่านั้นค่ะ
เราถึงแล้วค่ะ วัดไทยค่ะเพื่อนๆ วัดไทยที่คิสซิมมี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ มีท้าวเวสสุวรรณโน ท้าวเวสชยันโตด้วย พระนางแม่ผมหอมด้วยนะคะ โอ้ คนเยอะมากเลยอะ วัดไทยดูร่มรื่นมากค่ะเพื่อนๆ คนเยอะมากเลยวันนี้
ป้านิดก็มาทันเวลาพอดีค่ะทุกคน
นึกว่ามาอยู่กับแม่
เมื่อไปถึงสถานที่นะคะ ก็ไปตรวจสอบรายชื่อของตัวเองในป้ายประกาศนะคะ หลังจากนั้นก็รอเจ้าหน้าที่เรียกตัวเพื่อที่จะให้เราไปเข้าแถวด้านใน พอถึงคิวของป้านิดนะคะ เราก็จะ ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารนะคะ แล้วก็ทำการ กรอกรายละเอียดที่อยู่นะคะ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ได้จัดส่งเล่มหนังสือเดินทางเล่มใหม่ของเราให้ถึงบ้านเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มีการชำระค่าบริการต่างๆนะคะ ให้เสร็จสรรพนะคะ จากนั้นนะคะป้านิดก็ไปนั่งรอเจ้าหน้าที่เก้าอี้ที่เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้ให้นะคะ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ได้เรียกตัวเราเข้าไปพิมพ์ลายมือถ่ายรูป สแกนม่านตาแล้วก็เซ็นชื่อค่ะ ขั้นตอนในการต่อหนังสือเดินทางในวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะเพื่อนๆ หลังจากนี้อีก 30 วันนะคะ เราก็สามารถรอรับหนังสือเดินทางเล่มใหม่ได้ที่บ้านเลยค่ะ และก่อนเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็มีพี่คนไทยใจดีท่านหนึ่งนะคะ ช่วยป้านิดขนน้ำดื่มนะคะ เพื่อที่จะเอาไปถวายให้กับทางโรงครัวที่วัดด้วยค่ะ ทั้งๆที่แขนของพี่เขาก็มีอาการเจ็บเหมือนกันกับแขนป้านิด ในทางพระพุทธศาสนานะคะ เรื่องเหนือความบังเอิญเนี่ย ก็จะมีเหตุมีผลในตัวของมันเองค่ะ ไม่ใช่อยู่ดีๆ เราได้มาช่วยเหลือในการทำบุญร่วมกันเนี่ยค่ะเพื่อนๆ
ขอบคุณมากค่ะ
คลิปหน้าป้านิดจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศของเพื่อนคนไทยที่ walk in เข้ามาเพื่อต่อเอกสารหนังสือเดินทางค่ะ